สบายดีพากันเฮ็ดหยังเจ้านี่
โอ้
โดยสบายดีมือ
โอ้สบายดีสบายดี
เลย
จับแล้วตีดึงเรา
ตั้งแม่ตีรูปบ่
เฮ้ยเอออะไรบัดลงลง
โอ้
อยู่อีดอก
โอ้ยบ่แม่นว่าทารุณสัตว์อีหยังเด้อเนาะพี่น้อง
โอ้รถพี่น้องเลย
แม่
จับเอา ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel คือเก่าเวลาเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็โอ้ยลมแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่ได้ยินขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อมื้อนี้ก็มา เฮือนน้องทงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนน้องทง บ่อนเก่าเพิ่นแต่ก่อนน่ะพี่น้องเนาะก็ว่า ทางบ่แสนเพิ่น มาเอางัวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอางัวที่ว่าซื้อนางบุญรอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเมื่ออยู่ที่นา ของบ่แสนเพิ่นแหละพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นว่ามอบหมายให้ทางบ่แสนเพิ่น เอามาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้ซะก่อนไปเนาะถ้าจังใดก็ไปโอ้ไปลงไปติดตามชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกันเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาแล้วบ่รถไถแท็กเขาเนาะ ถ้าบ่ได้ยินถามมันล่มก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลมแฮง เอาบ่ต้าสบายดี
โอ้ยสบายดีน้องเด้อ
สบายดีสบายดี โอ้บ่ต้ายังบ่ทันเคยมาเลยเนาะมาเนาะโอ้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะรถไถเพิ่น
ว่าแล้วก็
เอาขึ้นนี่นะพี่น้องเอ้ย
เนาะว่าถ้า
เก็บไทย
บ้านเฮา บ่มีไผอยากกันเอามาให้ตัวนี้เนาะ
แม่น
จำเป็นนะแม่เนาะ
แม่
เออสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
นี่เพิ่นเอามาให้ดองบ่
โดย
ดองกับ
มาไม้ดอง
แต่งงานดอง
ลูกแม่เลยเป็นผู้หญิง
ลูกสาวเพิ่นเนาะ
และเพิ่นละเป็นฝ่ายชายหั่นล่ะ นะ
จัดงานไหนบ่
แล้วเลยเด้เฮ็ดน้อยเดียว
ถ้าแล้วแล้ว
ก็เพิ่นเอาเงินให้แล้วก็ไปซื้อซีนหั่น
อ๋อ
เงิน3.5 ล้านไปซื้อซีนได้20 ปลายโลเพราะว่า โล120,000พุ่นบัดไปถามน่ะ
อ๋อโล 120,000
แม่
พี่น้องเอ้ย
เขาสิเอาเมื่อเลี้ยงเขาบ่ได้เอาไปฆ่า ระยาน
<laughs>
แม่ก็คือจากเลี้ยงอยู่ได้กันว่าโอ้ยเพิ่นบ่มาเอาก็เพิ่นสิซื้อไว้ให้เลี้ยงก็สิเลี้ยงแล้วว่าซั่น
ยาวยาวว่าจิ
โดยก็พอดีว่าทางเงิน
น้อยก็สมน้อยว่าจิโพดไปชนได้
แม่
ผู้ใหญ่เพิ่นแม่เนาะ
นี่โพด
เออผู้ใหญ่เพิ่น
ผู้ใหญ่
อ่า
ให้เมื่อเลี้ยงก็เมื่อเลี้ยง
ผู้อยากชนเนาะ
ชน
บ่ได้เอาเมื่อเฮ็ดหยังดอก
ผู้ใหญ่ตาเพิ่นก็บอกว่าให้ทางเงินลูกน่ะเอามือเลี้ยงแม่เอ้ยเนาะ
แมน
โดย
แม่งว่าอยากชนครับ
ก็ดีก็ดี
แมนแมน
แม่
บ่เป็นหยัง
ผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันอยากชนแล้วชนหยัง
จะข่าวเพิ่นกัน
เพิ่นบอกเฮาก็ ตามที่เพิ่นบอกเนาะพี่น้องเอ้ย
ตามเพิ่นสั่งแม่เนาะ อ๋อ
7,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นซื้อนางบุญรอดบัดนี้เนาะ
บุญรอด
แม่นางบุญรอด
<laughs> นางบุญรอด
เออ
นี่ซื้อให้เลยเนาะ
แม่ก็ยังใส่ชื่ออยู่ว่านางบุญรอด
<laughs>
นางบุญรอดนางบุญลาย
นางบุญรอดนางบุญลาย
ลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่เฮาเอาขึ้นรถนี่ก็บ่ยากบ่นี่เนาะเคยเอาขึ้นแต่บ่นี่
อ๋อ ก็
เอาเปิดไปเนาะพี่น้องเอ้ย
หลายคนที่ก็โจมเลยแล้วแสน
ผมเลยบ่
เอ้า
อ๋อโต
เอามาตีนเด้
ต้องมัดก่อนเด้อ
แม่น
ว่าแก้เชือกเด้อไม่ใช่แต่ดึง
คันบ่มัดตี
มัดแล้ว
ก็บ่ได้แล้วเพิ่นอยากพังได้
เบิ่งเก่งใช่มึงเนี่ย
แม่จนบ่ได้ย้ายจะเบิ่งกับแม่ก็จะเอาออกไปจูงใส่หญ้าใส่ยูงอยู่มันหัก
อ๋อ
ย่านเพิ่นเด้
ย่านบ่แพ้เด้เนาะ
กันตัวเองนี่เพราะว่าเพิ่นก็แบบว่า กลุ่มขึ้นรถทีนึงแล้วเนาะ
แม่น
บ่ไว้ใจแล้วบ่ซั่น
แม่บ่ไว้ใจแล้วป้องกันตัวเองไว้ก่อน
มัดแทงแล้วก็จังเอาขึ้น
แม่น
บ่ยากดอกมันน่ะเนาะพี่น้อง
เป็นกระเจ้าใช่ไหมเนี่ย
สีน้ำตาล
งาม
อีโก้คอยาวเพิ่นจะละ
แม่บ่ตายเสียเลย เฮ็ดหา
เนี่ยมีเนี่ยที่เอาเมื่อน่ะบ่
นั่นเอาเกลือให้กินเนาะแม่เอาเกลือให้กินเรื่อยเลยว่า
ใช่นี่พี่น้องเฮ็ดคอกมาอย่างดีเลยนี่บ่เจ้า มัด
เอารถไถตั้งกันน่ะพ่อเฒ่าผมมาเซ็นเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นโอ้สบายดีเด้อบ่จิตบ่แสนเพิ่น โดย
จังได๋เตรียมตัวบ่จังได๋ค่ำเพิ่นได้
แม่นเพื่อเพิ่นว่าเพื่อเพิ่นว่าเมื่อฮอดนี่โอ้ยค่ำเด้พี่น้องเราไถซ้ำเนาะ
คือรถจักรเฮาได้
เตรียมได้เนาะ
เตรียมเตรียมเตรียม
เข้าการเข้าการ
เข้าการ
เฮ็ดได้ไรเนาะ
โอ้ยได้ได้บาดนี่เนาะ
คือมัดเลย
เชือกเอามาอยู่บ่
เปลี่ยนเอาเสื้อออกได้เนาะ
ผู้
แล้วเอาเมื่อ
เมื่อเลยดอกเชือกน่ะ
ก็ได้
เออเมื่อเลยแล้วบ่
แม่นแต่ว่าเชือกผูกแข้งได้ซะ
พากันลากคือมัดจี้ใช่นี่ให้มันยืนอยู่แล้วมัด
ชนในนี่น่ะ
ฮะ
ชนใน
ชนบ่
เฮ้ยนี่น่ะ
มันอยากพัง
พิสูจน์ให้เลย
เพิ่นอยากพังได้
โมดมันน่ะซื้อแล้ววะ
โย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 อย่าอย่าบ่ได้มวดได้พี่น้องเลยเนาะโอ้ยอยากชนได้เพิ่นนี่โอ้โธ่
มันอยากชนเนาะเวลา
แต่ก่อนมัดให้มันล้ม
เฮาหามัดแข้งก่อน
ผูกไว้อยู่ในนี่ตั้งแต่เขาเอามา
น่ะ ให้ยืนเมื่อหรือว่า
น้องนอน
นอนมาเลย
มัดตีนนอน
ตีนอนเลยบ่
นอน
มันจะง่ายเนาะ
จะง่าย ถ้าแบบนี้นั้นว้าย
บ่งัวนี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้
คือเขาเจ้ามัดแต่มันอยากใส่กำลังบัด
แม่แม่เพิ่นฮู้อีกเลย
เขาอันเขาก็มัดตีนมาได้ใส่รถวิโก้ได้
โอ้
รถกระทงมาเลย
มีแต่หาเชือก
เชือกเอามาอยู่
ข้องตีนเพิ่นละ
อยู่ในตู้รถนี่
จัดการลงมือเลยบ่ตาเอามาในเชือกน่ะ
บ่ตาจะเป็นมือกล้องไหม
ได้บ่ยากบ่ยากมาจินน่ะมัน
พอต้าอยู่ก็ไงบ่
แต่งบ่วงก่อนแต่งบ่วงก่อนพี่น้อง
บ่ว่าต้า
โอ้โห มามกันได้เนาะเนาะสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
โอ้พ่อสายสมอนเนาะแม่นจังไดไก่บ่
ฮะ
ไก่บ่
ฮัลโหล
ไก่สมควรว่ะ
ไก่สมควรเนาะ
เอออันสิมาเอางัวนี่
เพื่อเมื่อ
เอาแล้วบัดย่านงัวบาดนี่มันจะโดดชนเนาะ
อยากโดดชนบ่ มันทักทายเจ้าของอะมั้ง
ใครอยู่ขับมันทักทายเนาะ
ทักทายทักทาย แม่น
โอ้จิตโอ้จิตบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเนาะ
เพื่อเมื่อฮอดนี่ค่ำเลยเนาะ
น้ำแตกเด้บ่ได้เมียแล้วเจ้า
โอ้ย
โอ้
แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่งบ่วงข้องตีนเลย
ให้เพิ่นพูนเป็นมวยน่ะ
แต่งบ่วงก่อน
แต่งบ่วงก่อนแต่งบ่วงก่อน
แต่งบ่วงข้องตีนยักษ์ตีนนึงแล้วก็ผูกไว้นั่นเลย
ก่อนเนาะก่อนเนาะ
เป็นมวยแบบนี้
<laughs> มวยสมัครเล่นบ่
มวยสมัครเล่น
มวยสมัครเล่นพี่น้อง
แต่ว่าอยากลองเลย
อยากลองบ่
เขาไปแก้กับ
เอาดีนะบ่จิตเด้
ฮะ
บ่พอแก้ได้มีแต่มัดก่อน
มาก่อนมาก่อน
บ่มัดก่อนบ่ได้ได้มันแล่นทาง
บ่แต่งบ่วงไว้ดีนั่นแหละ ไว้ดีแหละเจ้าใครให้มันเหยียบก่อน
อยากง่ายก็คอยยังย่านมันแล่น
ผูกไว้ที่บ่สาบ่จิต มันก็ยากเลยเนาะ
มันยากนั่นเนาะ
โอ้
โอ้แต่มัดใบมัดคนตรงเลยบ่
โอเค
เป็นยังย่านอยู่พี่น้องเลยเนาะ
เอามันเหยียบเลยฮะ
ว่าเอาอีกทีนึงก่อน
เอาตีลัง เอาตีลังก็ได้เอาตีลังก็ได้
เดี๋ยวเพิ่งคิด
เดี๋ยว เอาออกมาก่อน เอาก่อนตีนาก่อนเอาตีลังตีเดียวกันแล้วกันมัดเดี๋ยวเลย
ยัง
เอาต้องเลยตีเดียวก่อนเอ้ยยม
เออ
โอ้
ต้องรีบเลยไหลนาง
โอ้ยได้นะ
บ่ได้เอาไปขาไปยังดอกเอามือเลี้ยงมือเกลือเจ้านะ
เดี๋ยวพอแก้ได้ผูกตีนเพิ่นให้บัดสองก่อนให้ล่มก่อน
พันเลย
ผูกตีนเพิ่นให้บัดสองก่อน
เออพันเลย
ลูกลงที่จังได้อีกเนาะ
บ่โลนดอก
บ่ลงบ่ลง
บ่ลงจับรถแข่งนึงจับมือจับรถมือโหลดจับรถ มือโหลดจับรถ จับตีหนึ่งหัน
ทั้งไหน
จับแม่น่ะ
มันล่มก่อนเนาะ
มันล่มก่อน
บ่จับรถบัดนี้
โอ้ยสบายดีพากันเฮ็ดหยังเจ้านี่
โดยสบายดีมือ
สบายดีสบายดี
จับรถตีหนึ่งแล้ว
จับแม่ตีรูป
เฮ้ยเออเลยบัดลงลง อยู่อีดอก
โอ้ย
โอ้โหพี่น้องเลย
อย่างเด้อเนาะพี่น้อง
จับ จับ
เบาเสียนเพิ่นมาไทย
แม่มาใช้ชีวิตงัวจับเดี๋ยวเอาขึ้นรถพี่น้องเลยเนาะเมื่อเอามาเลี้ยง เพราะว่าเพิ่นเอาจูงขึ้นไปเพิ่นบ่ไล่เพิ่นชนพี่น้องเลยเนาะ
ปั๊มหยังมันบ่เนาะบ่แม่นเด้อเนาะ
แม่น
เมื่อเลี้ยง
ถ้าจูงขึ้นมันชนพี่น้องเลยเนาะ แบบนี้แหละพี่น้องเลย
บ้านน้องพงเพิ่นพี่น้องมา ให้ชีวิตงัว
ถ่ายชีวิตงัว
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
แม่เรียบร้อยแล้วมีแต่เอาเลี้ยงวันนี้นะ
มันจังบ่ดีคือกันนะ
แม่น
แม่น
กับยอดเพิ่นดิ้นและอันนี้จังค่ะผูกหดสามเสร็จ
โอ้แม่นนะพี่น้องเลยเนาะ
เพิ่นดิ้นเพิ่นดองเบิดคืน
โอ้
แต่ยังมันขาดเสือกกับเสือกเก่าแล้วก็ไปซื้อเสือกใหม่มาใส่
ที่ว่าเบาเสียนให้ชีวิตเพิ่น
ยับออกลูกยับออกอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวพี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็มาแข่งเมื่อก็สิขึ้น ใส่รถไถได้พี่น้องเพราะว่า จูงขึ้นแล้วมัน ย่านมันลีนเนาะพี่น้องเนาะย่านเพิ่นลีนเพิ่นล่องเลยคือรถคันน้องนึงพี่น้องเลย
มัดก็ครับได้หน่อยบ่โตน
เพื่อเมื่อฮอดเนาะทางไกลพี่น้องเลยเนาะ ເພື່ອເມືອຮອດ ວ້າໂທ້ ໄກເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນພາຄ່ຳພຸ້ນຈັກນີ້ກະ.
ອັນນີ້ນະງົວຂອງແມ່ປ້າເອງບໍ່ປ້າ?
ບໍ່ນະ.
ເອົາ
ເພິ່ນຊື້ມາທາງ
ເພິ່ນຊື້ມາ
ທີ່ແລ້ວ
ເພິ່ນຊື້ມາ
ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ມີບ່ອນຜູກ
ໂອ້ ເພິ່ນເອົາໄມ້ທີ່ເຮັດຄອງ. ໂອ້ ແລ້ວທາງບ່າວແສນບັງເອີນມາເຫັນພໍດີ.
ອັນນັ້ນ ແມ່ນ ບ່າວຊຽງເພິ່ນເນາະ.
ບ່າວຊຽງ
ບ່າວຊຽງເພິ່ນມາ ມັນກ່ອນມື້ນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນຳເຮືອນເພິ່ນນັ້ນຫ້ອມໆ ແລ້ວບໍ່ມີບ່ອນຜູກ ມີບ່ອນຫຍັງ
ເລີຍ
ເອົາລະເພິ່ນວ່າ
ໄປຫາມໄປລະ
ຊີວິດເອົາ ມາ ມາ ດຽວບ່າວຕ້າເປັນມືກ້ອງໃຫ້ມາ. ໂອ້ຍ ມັນຫຼາຍຄົນເດ້ດຽວນີ້.
ແມ່ນ ອຸ້ມເລີຍ ໂຈມຄໍ ອຸ້ມເລີຍ.
ປະມານຮອດບໍ່ 100 ໂລນີ້ ກວ່າບໍ່?
ບໍ່ຮອດດອກ
ບໍ່ຮອດເນາະ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາມເລີຍ ບໍ່ເດີ ເອົາດີໆເດີ. ອໍ ເພິ່ນຜູກແຂນແລ້ວ ຜູກແຂນແລ້ວ ເຢ້ຽມ. ຜູ້ໜຶ່ງກໍຢືນໃນທີ່
ນອນພັກຜ່ອນຢູ່ນີ້ແລ້ວບາດນີ້.
ນອນພັກຜ່ອນຢູ່ນີ້ບາດນີ້.
ບໍ່ຕ້ອງດີ້ນຕ້ອງຮ້ອງ
ແກ້ເນາະ ເພາະວ່າ
ບໍ່ເອົາແໜ້ນປານໃດກໍໄດ້ເດີ ຢ້ານຫົວເພິ່ນຊົນກັບໄມ້ເນາະ.
ແມ່ນ
ບໍ່ໄດ້
ຖ້າບໍ່ເຮັດແບບນີ້ກໍເມືອບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າທີ່ຢືນກໍຢ້ານເພິ່ນດ່ອງຄວາມລົດເລີຍ ໂອ້ຍ ແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອ້າວ ຄືພາກັນມາຜູກມາມັດ ມັນຄືກະບາບມັນແທ້ວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ ແມ່ນແນວນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ມັນຕ້ອງເຮັດວິທີນີ້ເນາະວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນ
ເຮັດວິທີນີ້ແຫຼະ ຄັນບໍ່ເຮັດວິທີນີ້ມັນກໍຊິຊົນເຮົາບາດນີ້.
ຊົນມັນ
ເທິງຊິນອກກ້ອງ ເທິງຊິຫຼັງກ້ອງ ຄືກັນນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ ຄືເກົ່າເນາະ.
ອໍ ແມ່ນ ເຮົາ
ມາຊິແລ້ວມັນກໍຢູ່ເລີຍ
ຢູ່ເລີຍແລ້ວ
ຢູ່ເລີຍ
ຈັກແຕ່ຊິເຮົາກໍໄດ້ມາເດ້.
ເອົາ ໄດ້ມາເລີຍ.
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ.
ຄຳມັດແບບນີ້ນະບໍ່ດີ
ບໍ່ດີເນາະ.
ບໍ່ມີປະສົບການເລີຍວ່າຜູກງົວ.
ແມ່ນ
ບໍ່ກ້າເນາະ ບໍ່ກ້າເອົາຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ເມືອນີ້ຄືຊິເມືອທາງເກົ່າບໍ່ ຄືຊິໄປທາງໃດນີ້?
ເມືອອອກທາງດຳນີ້ແຫຼະບັດ
ອອກທາງດຳເລີຍບາດນີ້.
ເມືອທາງເກົ່ານີ້ຊິຄ່ຳ.
ອໍ ແລ່ນເລີຍເນາະ.
ເມືອທາງດຳນະຄັບ ໄປແວ່ໝ່ອງຊິນູຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ພ້ອມແວ່ໝ່ອງອັນນ່າ ທາງແວ່ລົງນາຄືໂຮງຮຽນນັ້ນເດ້.
ໂຮງງານນິຄອນເນາະ.
ແມ່ນ ໂຮງງານນິຄອນ.
ແລະເມືອຫາກິນຫຍ້າ ບ້ານເຮົາພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້.
ແມ່ນໆ
ພຸ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ ເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໄປສູງ ໄປອອກແມ່ແຜ່ລູກຢູ່ບ້ານເຮົາພຸ້ນ.
ໄປ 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 ຍ້າຍໝ່ອງຍ້າຍບ່ອນ ຍ້າຍເຈົ້າຍ້າຍຈອມນະບາດນີ້. ເມືອຄ້ຳຄູນນະ ດີມີແຮງ.
ຊານເນາະ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ໄປ ເດີນທາງ ເດີນທາງ ໂຊກດີ ໂຊກດີ ຮອດໄຮ່ຮອດນາ.
ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າບ່ອນໃດມັນມີປ່າໄມ້ແບບເປັນພູ
ຢາງໃສ່ຢານາງ ຢານາງ
ປົກໃສ່ແດ່ ຢ້ານວ່າມັນຮ້ອນມັນແດດ.
ແມ່ນ.
ກົດໄມ້ໃສ່ນຳແດ່ ໄປຮອດປ່າໄມ້ ຫຼືວ່າມີເຟືອງບໍ່? ເອົາວ່າອັນ
ຢ່າເພິ່ນຮ້ອນເລີຍ ຢ່າເພິ່ນຮ້ອນເລີຍດິ.
ເຈັບບໍ່?
ຮອງພື້ນມັນນີ້.
ອໍ ເຈັບໂຕເນາະ.
ນຸ້ມແດ່.
ວ່າ
พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย น้อยๆเนาะ แท้จริงก็ใช้รถนั่นไล่อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็เทิร์นได้มาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่เคยมีประสบการณ์แบบเอางัวขึ้นรถขึ้นหยัง ก็เลยย้านแหน่พี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ได้เอาเมือแล้วพี่น้องเนาะ ทางป้าเพิ่นเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าทางทีมงานเฮาเนาะ ทางอันน่ะ พ่อเฒ่าบ่าวแสนเพิ่นกับพ่อสายสมอเพิ่นก็ได้พากันเอางัวขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยได้ผูกได้มัดแข้งเพิ่นไว้ เพราะว่ายังบ่เคยมีประสบการณ์ทางด้านเอางัวขึ้นรถขึ้นหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย้านมันโหลดมันดองไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมัดแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่คือเขาเจ้าที่ว่าผู้เชี่ยวชาญเอางัวขึ้นรถขึ้นหยัง เพิ่นเลยเอายืนเลย เพราะว่ารถเฮามันก็คอกบ่สูงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบอกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผย เป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมา ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ ที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน จงมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกน้ำให้ไหล ตกไฟบ่ให้ไหม้ เอา บ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวกลับก่อนซะแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไป หรือว่าคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปติดตามกันใหม่ สำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยพร้อมทีมงานเนาะ ก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย